สวัสดีครับผม มื้อนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2563 ครับ มื้อนี้ฤกษ์งามยามดีครับ ได้มาส่งมอบรถ YM 357 หรือ YM 57 แรงครับ รถใหม่ครับ จากร้านขวัญใจการเกษตร มื้อนี้มาส่งมอบให้กับคุณพ่อกรประเสริฐครับ อยู่ที่ตำบลนาภู อำเภอเพ็ญครับ จังหวัดอุดร บ้านเฮานี่แหละครับ ลูกพ่อเราก็มีฟอร์ดอยู่แล้วนะครับ เราอยากเปลี่ยน เพราะว่าฟอร์ดลงไฮ่ลงนาบ่ได้ ทั้งเฮ็ดสวน พ่อเราเลยเอาฟอร์ดมาเทิร์นครับ ร้านเฮารับเทิร์นซุรุ่นนะครับ บ่ว่าจะเป็นรุ่นใดครับ ค่ายใด สีใด ให้ราคาสูงถึง 100,000 ครับ นี่เป็น YM ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ล่าสุด โฉมใหม่ครับ ไฟตางาม ไฟตาหล่อครับ ตัวนี้ก็สามารถเปลี่ยนเกียร์แบบบ่ต้องหยุดรถครับ
51 ฮะ เอ้า หมอเพิ่นอยากได้ อยากได้มันตะได แต่ว่ามันบ่มีปัญญา
เบาะก็ดีครับนี่ เป็นเบาะสปริง คานหน้าใหญ่นะครับ รุ่นนี้ ลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 0835603888 ครับ เพราะว่าจะเป็นรุ่นใดครับ ทางร้านเรารับตีเทิร์นให้ อยู่ใกล้หรืออยู่ไกลครับ หรือจะซื้อผ่าน ธ.ก.ส. ก็ได้ครับ โทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ จากขวัญใจการเกษตร มื้อนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อกรประเสริฐครับ ที่ไว้วางใจใช้บริการกับทางร้านขวัญใจการเกษตรครับ ขอบคุณครับ